สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สะท้านฟ้า
ครับผม
พุ่มพันธุ์ม่วง เป็นไงบ้างครับ
ศิษย์สองพี่น้องนะครับ
ศิษย์สองพี่น้อง
ครับ
เป็นไงบ้าง ไฟต์ที่สองกับมวยรอบ
ก็ ไฟต์นี้ต้องชนะครับต้องชนะให้ได้ครับไฟต์นี้ถ้าจะไปต่อไม่รอบครับ
อืม อืมเป็นไงครั้งที่แล้วครั้งแรกในรูปแบบมวยรอบให้คะแนนเป็นยกตั้งแต่ยกแรกเลย
ใช่ครับใช่ครับก็งงเหมือนกันครับแรกๆครับก็
อืม
ไฟต์นี้ก็มาแก้เกมครับก็ต้องทำให้เต็มที่ครับ
อืมคู่ชกเราเลซ่าวินัมมวยไทยเคยเห็นฟอร์มของเขา
เคยชกกันไฟต์หนึ่งครับ
อืมเคยเจอนอกรอบ
ที่ภูเก็ตครับใช่ครับ
นานหรือยังนานยังครับ
ผมชนะคะแนนมาครับ
นานนานยัง
ประมาณปีที่แล้วครับ
อืมชกไว้ร้อยเท่าไหร่ตอนนั้น
ประมาณน้ำหนักเนี่ยครับ
อืมแล้วเป็นไงมวยรอบ RWS RajadamnernWorldSeries ไฟต์สองกับการชั่งน้ำหนักก่อนหนึ่งวัน
ครับก็ดี
พิกัด นี้
ดีครับดีมากครับเพราะว่านักมวยจะได้บำรุงเต็มที่ครับ
อืมคิดว่าบางคนก็มองว่าเสียเปรียบพวกชาวต่างชาติเพราะว่าน้ำหนักมันชั่งก่อนหนึ่งวันแล้วก็ชาวต่างชาติก็ทำน้ำหนักเก่งอะไรประมาณนั้นเรามีความคิดเห็นยังไง
ครับ ก็มันแล้วแต่คนนะครับ
อืม
ก็ อย่างผมก็ต่อยแบบนี้มาบ่อยครับก็ผมว่าไม่ก็โอเคครับก็วินวินกันทั้งคู่ครับ
อืม ก็คือก็ดีเราได้พักฟื้นตัว
ครับผมใช่ครับ
แล้วอาวุธของคู่ชกเราที่จะเจอกันวันพรุ่งนี้
ก็มีอาวุธหลายอย่างเหมือนกันครับก็
อืม
ระวัง ระวังเตรียมตัวมาซ้อมมาก็เตรียมตัวมาเหมือนกันครับ
ผ่านไปไฟต์ที่แล้วเรายังเก็บแต้มไม่ได้เลย
ใช่ครับ
ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สองเราคิดว่า แต้มถ้าเกิดมีโอกาสนี้ หกแต้มเป็นพอจะเป็นไปได้ไหมกับการนกชกรอบ
ก็หกแต้มก็ยากเหมือนกันครับแต่ก็ ต้องทำให้ได้ครับ
อืมเพื่อได้ไป
ก็ถ้าได้หกแต้มก็คือกำลังใจดีขึ้นมากเลยครับ
ถ้าได้หกแต้มในโอกาสที่จะเข้ารอบนี่เป็นไปได้สูง
ใช่ครับสูงเลยครับ
แต่ถ้าเกิดสามแต้มก็ยังต้องลุ้นอยู่
ใช่ครับยังต้องลุ้นไฟต์สุดท้ายอีกครับ
อืม แล้วอาวุธหลักๆที่เราจะไปเอาคะแนนเอาแต้มพรุ่งนี้ครับเราเตรียมอะไรมาสู้ครับ
ก็วันนี้ก็ต้องใช้อาวุธหนักครับเข้าสู้เขาความเป็นมวยเข้าสู้เขาครับ
กระดูกการผ่านมวยแน่นอนเราดูดีกว่าเขาแน่นอน
ใช่ครับ ใช่
แล้วอาวุธไหนของคู่ชกเราที่สร้างความกดดันให้กับเรา
ก็ของเขา ก็มีครบเหมือนกันนะครับก็มีเตะขามีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันครับ
อืมก็คือเขาก็ไม่มีแต้มเหมือนกันนะใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือว่าถ้าเกิดใครแพ้นี่โอกาสที่จะกลับบ้านสูงเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าเราก็ยังมั่นใจว่าน่าจะเป็นแต้มพรุ่งนี้น่าจะเป็นแต้มของเรา
ใช่ครับยังมั่นใจอยู่ครับ
อืมสั้นๆเลยครับน้องฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราในวันพรุ่งนี้หน่อย
ก็ไฟต์นี้เป็นไฟต์ตัดสินครับก็ว่าได้ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมทำเต็มที่แน่นอนครับไฟต์นี้มาเต็มที่ครับ
ก็คือแพ้ชนะไม่รู้ก็ถือว่า
ขอบคุณ ใช่ครับ
สู้เต็มที่แน่นอน
ครับผม
ครับผมน้องขอให้โชคดีครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ